สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะกับแนวทางเลขของพ่อชนินครับพี่น้องครับผมครับ สำหรับเลขพ่อชนินกับเลขสองตัวเพิ่นกะ เข้าที่เจ็ดศูนย์นะพี่น้องเนาะสองตัวบนล่างโค้งสุดท้ายเพิ่นกะมา อ่า คัดเน้นๆให้ครับพี่น้องเนาะเลขชุด สองตัวบนล่างครับ เพิ่นเข้าที่เจ็ดศูนย์ครับผมแต่ว่าเลขดับของเพิ่นกะหลักสิบ บนครับผม ดับ นะพี่น้องเนาะเพิ่นให้ศูนย์กับห้าครับผม ครับ มาศูนย์ครับผมศูนย์เอาบอยู่ครับพี่น้องครับผมครับสำหรับเลขล่างเพิ่นดับ ศูนย์กับหกหลักสิบกะเอาอยู่ครับพี่น้องครับผม ครับสำหรับคลิปนี้พอกะจะมาให้แนวทาง เลขบ่น่าลงทุนคือเก่าแล้วพี่น้องเนาะเป็นอ่าแนวทางวิเคราะห์พิจารณาเลขบ่น่าลงทุนเป็นตัวตัดครับผมครับเป็นตัวตัดเลขครับพี่น้องเนาะครับ เอาก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางตัวเลขบ่น่าลงทุนของพ่อชนินครับเฉพาะหลักสิบเด้อครับพี่น้อง ครับเฉพาะหลักสิบเท่านั้นครับผม ครับ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อชนินเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางเลขบ่น่าลงทุนครับส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนครับพี่น้องเนาะครับ เอาฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมแนวทางเลขบ่น่าลงทุนพ่อชนินกันเลยครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อชนินครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับก้าวมาเชียร์
ครับพ่อเป็นยังไงเนาะพ่องวดที่ผ่านมาครับผม
<laughs> ก็
ครับ
ก็พอได้ทุนคืนนะครับ
ครับ ไปเข้าตัวกลับนะพ่อเนาะเจ็ดศูนย์
ครับ ครับใช่ครับ
ชุดสองตัวครับ
ครับ ถ้า ถ้าออกเจ็ดศูนย์นะก็จะพอได้อยู่ครับ
ครับ
แต่ออกศูนย์เจ็ดก็ ก็พอได้ทุนคืนนะครับ
ครับ ส่วนเลขสามตัวก็ไม่มาครับผม ครับ มาแต่สองตัวครับ
ครับ
เอา
สามตัวห่างเลยครับ
ครับ เห็นมีพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าไปเข้าออมสินไม่เข้ามาเชียร์ก็ไม่ได้ไปเช็คดูครับผม น่าจะมีอยู่ ครับ
อ๋อ เหรอครับ
เจ็ด ห้าอะไรนะห้าสี่เจ็ดครับผม ครับ แต่ว่าเลขเลขดับงวดที่ผ่านมานะพ่อเนาะน่าจะเป็น น่าจะเป็นงวดแรกไหมครับผมที่เอาไม่อยู่
อ๋อ ใช่ใช่ครับ สูตรสูตรสองนี่มันมันได้ศูนย์นะครับ
ครับผม
ตั้งแต่ปี ตั้งแต่ปีหกสี่นะครับเพิ่งเพิ่งผิดงวดเดียวแล้วก็ปีหกห้านี่ก็ผ่าน แล้วก็มาปีหกหกนี่ก็ก็นี่แหละครับ
ครับผม ครั้งแรกเลยครับผมศูนย์ ครับเอาไม่อยู่ครับ เลข
หรือว่าพอ หรือว่าพอเอามาลงเวทีแล้วมันมันตื่นเวทีนะครับ
<laughs> ครับผม แต่ห้าก็เอาอยู่อยู่ครับผม
ครับสูตรแรกห้านะครับ ยังอยู่ครับ
ครับ ล่างก็เอาอยู่ครับ
ครับครับใช่ครับ
ล่างศูนย์กับหกครับ เอาคลิปนี้ก็มาสู้กันต่อครับพ่อครับผม ตามกันต่อครับ
ครับ
ทั้งเลขไม่น่าลงทุนครับผม บนล่างหลักสิบเท่านั้นครับพ่อ ครับ
ครับเริ่มเริ่มเลยนะครับ
ครับผม ครับ
ของวันที่สิบหกเมษายนปีหกหกนะครับ
ครับผม
ดับสิบบนเก้าครับ
ดับสิบบนเก้า
แล้วก็แปดอีกตัวหนึ่งนะครับ
แปดครับผม แล้วสูตรนั่นเป็นสองสูตรใช่ไหมครับพ่อ สูตรที่สูตรที่ดับศูนย์เมื่อกี้นี่ตัวไหนครับผม
ของ อ๋อแปดครับ
แปดนะครับผมครับ ไม่น่าจะไม่น่าจะพลาดต่อเนื่องนะพ่อเนาะครับ
มันก็ไม่ไม่น่าจะต่อครับเพราะว่ามันมันก็เดินมายาวนานแล้วครับ
ครับ ครับผมแปดไม่มาหลักสิบบนเด้อครับพี่น้องครับเก้าไม่มาหลักสิบบนครับ สูตรนี้ยังไม่หลุดนะพ่อเนาะสูตรที่เป็นเก้านี่
ครับสูตรแรกนี้ยังไม่ได้หลุดเลยครับ
ครับ ครับผมเก้ากับแปดไม่น่าลงทุนครับผมเป็นแนวทางเท่านั้นครับพี่น้องเนาะครับ แล้วก็ล่างครับผม
ส่วนสิบล่างครับแปดเหมือนกันครับ
แปด
ครับงวดนี้แปดชนแปดครับ
ครับผมแปด
ครับได้แปดตัวเดียว
โอ้แปดตัวเดียวครับผม
ครับมันชนกันนะครับ
โอ้แปดตัวตัวเดียวแปดชนแปดโอ้สองสูตรนี้แต่ว่าไปหลักหน่วยได้นะครับผมครับไปหน่วยได้แต่หลักสิบไปไม่ได้ครับผมเป็นแนวทางเลขดับหลักสิบของพ่อครับผมครับนี่แหละครับพี่น้องเนาะครับแล้วในส่วนเลขอ่าที่ว่าพ่อจะจับอ่าชุดสองตัวสามตัวครับผมประมาณวันไหนครับผม
อ๋อ ก็คงจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ
อ๋อครับพ่อครับผม
ครับ
วันพรุ่งนี้เดี๋ยวอีกลูกก็จะมาตามให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับชุดสองตัวครับสองตัวบนสองตัวล่างนะพ่อเนาะครับ
ครับใช่ครับคือเก้ามาเชียร์ครับ
ครับผม
คือผมมีอ่าชุดสองตัวตลอดชีพนะครับคือคือผมอยากจะเอ่อแจกแจก เอฟ ซี นะครับ
ชุดสองตัวตลอดชีพครับผม
คือ ครับคือว่ามันไอมันจะถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับทุกงวดนะครับ
ครับผม
ครับยกเว้นเลขเบิ้ลนะครับมันจะไม่ถูก
มีมีเยอะไหมครับพ่อ
อ่าของมันจะมีอยู่ประมาณสี่สิบห้า สี่สิบห้าชุดนะครับคือคือจะต้องเอาไปไปตัดเองนะครับ
สี่สิบห้าชุด
ครับมันจะถูกบนถูกล่างเลยนะครับสี่สิบห้าชุดนี้
ยังไงก็ต้องติดบนติดล่างใช่ไหมครับผม
ทุกงวดนะครับ
อ๋อครับ
ทุกงวดเลยไม่ว่างวดไหน ก็มันจะติดอยู่บนล่างบนล่างอยู่แบบนี้ตลอดนะครับ
ครับ แต่ว่าพ่อพ่อทำไว้ยังครับผม
อ๋อผมผมทำไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวถ้างั้นก้าวมาเชียร์จะลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูครับผม น่าจะถ่ายเป็นต้นฉบับของพ่อเลยครับผม
ครับครับเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับพ่อ ก็
ครับผมอยากจะแจก เอฟ ซี นะครับ
ครับ อ๋อ
เพื่อเพื่อที่จะเป็นแนวทางนะครับ
ครับ คล้ายๆกับเลขของพ่อนครนายก แต่ว่าของพ่อนครนายกนี่เป็นรู้สึกว่าจะจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนทุกงวดครับผม ของพ่อนี่คือใช้ได้ตลอดใช่ไหมครับ
อ๋อ สี่สิบห้าตัวนี้ใช้ได้ทุกงวดนะครับ
อ๋อครับผม
ใช้ได้ตลอดเลยมันจะถูกบนถูกล่างแบบนี้ทุกงวด
มันจะเป็นเลขเหมือนพวกอ่าครอบจักรวาลเมื่อก่อนหรือเปล่าครับผม
ใช่ใช่ครับเขาเรียกเขาเรียกว่าเลขครอบจักรวาลนั่นแหละครับ
อืมครับพ่อ
ไม่ว่าเลขจะออกมาแนวไหนก็ก็ถูกตลอดนะครับ
ครับผม
ครับทีนี้ต้องมา ผมผมก็ใช้สูตรนี้แหละตัด ตัดเลขนะครับไอ้ไอ้เลขสี่สิบห้าหางเนี่ยผมตัดออกมา
อ๋อครับ เอาเดี๋ยว จะลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม พี่น้อง เอฟ ซี กะ อ่า งดดราม่าเด้อครับผม เพราะว่า <laughs> ครับผม เพราะว่ามีหลายท่านเพิ่นก็อยากเห็นครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นก็อยากเห็นคือกันครับผม ก็จะเอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งครับผม จังค่อยมาเป็นหาตัวดัดตัวอ่าตัวตัดตัวดับครับพี่น้องเนาะครับผมตัดออก ให้หน่อยลงบ่ว่าจะเป็น แนวทางเลข ดับพ่อชนิน พ่อสำเนียงครับผมหรือว่า อ่าแม่หวินครับผมครับ รวมไปถึงเลขดับพี่ประกายอย่างนี้อย่างเช่น อย่างนี้นะพ่อเนาะครับผม
ใช่ใช่ครับ
เอามาตัดเอาครับ เดี๋ยวพ่อส่งมาให้ลูกแล้วลูกจะลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูในคลิปนี้เลยครับผม
ครับครับได้ครับ
ครับครับ เอาไงลูกก็รอเลขอ่าชุดสองตัวสามตัวของพ่อนะครับผม
ครับ
ครับพ่อ สำหรับคลิปนี้ก็จะรบกวนพ่อเท่านี้แหละครับผม
ครับ
ครับ ขอบพระคุณพ่อชนินครับผม ครับ ถ้ามาอุดรอย่าลืมโทรมาแล้วครับพ่อ
ครับครับ
<laughs> ครับผม
ก็มีโอกาสจะไปอยู่ครับ
ครับพ่อ ครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมก็เป็นแนวทางเลขบ่น่าลงทุนนะครับพี่น้องเนาะครับผมก็แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณาเด้อครับผมเป็นอ่าแนวทางแบบว่าอ่าพี่น้องหลายท่านเพิ่นก็จะเห็นคือเก่านะพี่น้องเนาะเลขไม่น่าลงทุนครับผมมักกระจัดคัดก็ผ่านครับพี่น้องเนาะบอกง่ายๆครับผมแล้วก็ในคลิปนี้พอกับมีพิเศษให้ครับผมก็คือเลขสองชุดสองตัวบนล่างเข้าทุกงวดครับผม แต่ว่ามีอยู่สี่สิบห้าหางผมนี้ครับพี่น้องเนาะครับ มาซอยกันตัดเบิ่งก็ได้ครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาแชร์ก็ขออ่าอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกสิบหก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ